เกิดมาตัวผมนี่ร่ำรวยไม่ถูกหวยแต่ว่ารวยเกินคน เปล่าฉันบอกไม่ได้ขายปืนโกนไม่ได้ขายถนนพ่อของฉันคนรวย ตอนแรกพ่อมีนา10 ไร่ ขุดไปไว้แถวบางลำพู เขาเลยเช่าเป็นที่ขายปลาทูเหตุนี้ละแม่หนูตัวกับผมจึงรวย สวยวันนี้บ่มีเจอจากเตือขั้นเสือและผ้าราคานั้นหมื่นปลาย รถของอายหลายกว่าแมงซ้อนฝากไว้กรุงลอนดอนล้วนรถเขาทั้งนาน แต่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  เกิดมาตัวผมนี่ร่ำรวยไม่ถูกหวยแต่ว่ารวยเกินคน เปล่าฉันบอกไม่ได้ขายปืนโกนไม่ได้ขายถนนพ่อของฉันคนรวย ตอนแรกพ่อมีนา10 ไร่ ขุดไปไว้แถวบางลำพู เขาเลยเช่าเป็นที่ขายปลาทูเหตุนี้ละแม่หนูตัวกับผมจึงรวย สวยวันนี้บ่มีเจอจากเตือขั้นเสือและผ้าราคานั้นมึงไป รถของอายหลายกว่าแมงซ้อนฝากไว้กรุงลอนดอนล้วนรถเขาทั้งนา โอ้เพลง
เพลงนี้ชื่อว่า
เศรษฐี
เศรษฐี
เศรษฐีไง
เศรษฐี
ขี้คุยนะ ขี้คุย
รถปานั้น
หลายกว่าแมงซ้อน
หลายกว่าแมงซ่อน
ฝากกันลอนดอนพุ่น
ฝากไปกรุงลอนดอน
ล้วนแล้วเขาทั้งนั้น
รถเขาทั้งนั้น
คุยอย่างเนาะ
ขี้คุยเพลงขี้คุยนะ
เพลงขี้คุย
อยากให้ผู้สาวมากกันนะ
เพิ่นเป็นเล่นสาวเล่นคุยสาว
เล่นสาว ซ้ำนี่เด้อตะกี้
ครับ
พอลำบ่มีก่อนยาวเด้อ
โอ้ซ้ำนี่
บ่มีสี่วรรคสี่ตอนคือซุมื้อนี้เด้
ลำไปซื้อแล้วก็วนขึ้นมาใหม่
โอ้ยลำนี่จังเขาซากนี่ก็ไว้ง่ายเนี่ย ตัวยังเงินอันว่าก็ ไม่จะเล่นเพลงมันจบไม่ครบบาทเท่านี้
เท่านั้น
ก่อนลำก่อนเนี่ยว่าเมื่อสุขณะสมัยตะกี้
ว่าแม่นผมก็ได้ยิน
แม่นบ่ล่ะ
ผมเป็นเด็กน้อยผมหัดไม่ได้ยิน
ก่อนนี้มันว่าล่ะ
แม่นครับ มีสลึง
มีสะเลงเพลงบรรจบไม่ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ มีน้อยใช่น้อยคอยบรรจง อย่าใจลงให้มากจะยากนาน ตั้งทลากไว้ว่าฟ้าฟังบ่ได้หยุดได้ยังกะลังหน้าท่าใด แล้วจึงได้เลยลวงไปสาวาสิแงงทางเดินใส่แขนเลยฟอน นั่น
ซ้ำนี่
อันนี้
หมอลำตะกี้เขาสากไปเลย
เขาสักไปเลย ขนมคนนี้พูดห้องว่าง
เดินก็นี่พูด
เอาใจเรียนเพลงหลายหลายอย่าเพลงร้อยนะนี่เขาเลี้ยงเขาเล่าได้ไหมคุณนี่
เอาเรื่องของเราเนี่ย
คุณนี่คนตะกี้วางสิเนี่ยตะกี้เนี่ย
สมัยตะกี้ ชูมือนี่ได้ป่ะนี่
จะเหมือนโอ้ย
อ๋ออย่าสลัมหลายหลายอย่าเมาหลายห้ลายเต้ยเต้ยเต้ยเดิน
โอ ยหลายหลายเต้ยเต้ย
เต้ยเต้ยเต้ย
บ้าน
มันกลับมาของมันปิ้นหน้าปิ้นหลังเนี่ยคนมัก
ครับกัน
คือเขาบอกล่ะ
ครับ
คันนี้กินเกียงปลาก็จะลาบงัว คันนี้กินลาบงัวก็จะป้น
เออ
คันนี้กินป้นไปจากแก้วคือกัน
คือกัน
ก็ว่ามนุษย์
มนุษย์
นานาจิตตัง
นานาจิตตัง
อันนานาจิตตังให้มันสวนจิตตังคักคนนี้เนี่ย
ไร่ไร่จิตตัง
โอ้ยสิมีมันเอาแม่หน้าแม่นสวนได้ป่ะ
ไร่ไร่จิตตังนานาจิตตังสวนจิตตังบ่
คักคนนี้ขนาดนานาจิตตังเลยนี่
ถ้าเป็นสวนสวนครับ
โอ้ย มันให้คิดตังให้ตกใจเลย
เขาไก่
สวยวันนี้บ่มีเจอจักเตือขั้นเสือแล้วผ่าราคานั้นมึงไป รถของอายหลายก็แม่งซ้อนฝากไว้กรุงลอนดอนล้วนรถเขาทั้งนา